สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันในคลิปแกะกล่องนะคะ มีพัสดุมาถึงเด็กหญิงผักกาดค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรค่ะ ผักกาด ผักกาดดูนี่ก่อนลูก ข้างในเป็นอะไรเนี่ย ดูนี่ก่อน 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 เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว หนู นี่ก่อน ช่วยแม่แกะก่อนเร็ว ช่วยแม่แกะก่อนนะคะ ช่วยแม่แกะก่อนนะคะ ข้างในเป็นอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นี่อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ย แม่ดูซิอะไรเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวกรรไกรตัดหนวดลูก อะไรเอ่ย ตาแดง ตาแดง ผักกาดตื่นเต้นไหม อะไรเอ่ย เย้ อะไรเอ่ย นี่ดูซิ ดูซิ ดูซิ อะไรเนี่ย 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 อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ตาแดง เย้ อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแกะอีกอันนึงลูก เดี๋ยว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 มันใกล้ตัดลูก มันใกล้ตัดนะคะ โอ้โห เป็นที่นอนผักกาดค่ะ นุ่มมากเลย ผักกาดชอบไหมเนาะ ผักกาดชอบไหมคะ ผักกาดชอบไหมลูก หนูมานอนนี่มา มานอนมา มา มา เข้ามานอนสิลูก มาลองซิ มาลองซิ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ โอ้ ดูสิคะ โอ้ นุ่มจังเลยค่ะ นี่น่าจะนอนได้สักสองตัวเลยนะคะเนี่ย ผักกาดชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมเอ่ย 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 นุ่มดีค่ะ อุ้ยอุ้ย หนูจะขุดอย่างนี้ไม่ได้นะลูก ท่าทางผักกาดจะชอบมากเลยล่ะค่ะ นุ่มไหมลูก ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ นุ่มเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผักกาดด้วยนะคะ